ถ้าบอกว่านี่คือโรงเรียนที่มีความเป็นเลิศด้านหุ่นยนต์ คงยากที่คนทั่วไปจะทำใจเชื่อ ยิ่งถ้าบอกว่าเศษไม้ไผ่และวัสดุเหลือใช้เหล่านี้ คือวัสดุในการสร้างหุ่นยนต์ล้ำสมัย หลายคนคงไม่คิดว่าจะเป็นไปได้ แต่ครูบ้านนอกคนหนึ่งสามารถสอนให้ลูกศิษย์บ้านนานำมาดัดแปลงสร้างหุ่นยนต์ราคาแสนประหยัดที่สามารถยืนหยัดอวดศักยภาพบนเวทีการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับประเทศได้อย่างไม่เป็นรองใคร
แรกๆจากการทำก็คือใช้วัสดุท้องถิ่นนะครับใช้ไม้ไผ่ใช้เศษไม้อัดใช้เศษ PVC มันเป็นเหมือน พ้นขีดข้อจำกัดในการทำหุ่นยนต์ ก้าวข้ามไปเลยว่าไม่มีข้อจำกัดว่า อยู่โรงเรียนชนบทนะอยู่โรงเรียนในเมืองแล้วสามารถทำหุ่นยนต์ได้เหมือนกันน็อตที่แกะออกมาแล้วอยู่ในถุงเล็กๆอย่าให้หายเนื่องจากด้านในเป็นโลหะเงิน
นานกว่าทศวรรษ
โลหะเงินเขาเรียกสายเงิน
ที่ครูสืบศักดิ์เลือกใช้หุ่นยนต์เป็นเครื่องมือสื่อการสอน
เงินจะนำไฟฟ้าได้ดีสุดเขาเลยเอามาทำ
ปรับเปลี่ยนห้องเรียนกลางนา จากห้องเรียนธรรมดาให้กลายเป็นห้องชุมนุมหุ่นยนต์ที่เต็มไปด้วยเครื่องไม้เครื่องมือ วัสดุอุปกรณ์ กลางวันเป็นห้องเรียนรู้ ตกเย็นเป็นห้องซ่อมเสริมชีวิต โดยมีครูสืบศักดิ์เขียนทั้งโปรแกรมวิชาความรู้ ควบคู่ไปกับการแนะนำโปรแกรมชีวิต ตั้งระบบความรู้ รีเซ็ตระบบชีวิต จนสามารถเปลี่ยนเด็กที่ด้อยโอกาสให้กลายเป็นเด็กที่มีโอกาส ทั้งโอกาสทางด้านการศึกษาและโอกาสในชีวิต
การแข่งขันก็จะเป็นประสบการณ์ของเด็กที่ไปเจอมาเห็นในสนามแข่งครูครับเป็นอย่างนั้นเฮ้ยครูครับหุ่นตัวนี้เป็นแบบนี้เขาจะได้แบบโดยตรงแต่ถ้าเราเล่าครับเหมือนเราเล่ามองภาพไม่ออกแต่ถ้าเอาไปแข่งผมก็สอนเด็กก็คือทุกคนไม่ใช่ศัตรูนะเป็นเพื่อนกันเราจะแชร์ความรู้กับเด็กโรงเรียนอื่นด้วยบอกว่าให้ทำเต็มที่ ถ้าเต็มที่แล้วมันไม่ได้ไม่เป็นไร แล้วถ้ามันแพ้รอบนี้สมมุติมันมีหลายรอบรอบนี้ทำไมแพ้ กลับย้อนถามตัวเองตัวเองซ้อมดีหรือยังตัวเองเตรียมพร้อมมาดีหรือยังถ้ายังไม่ดีรอบหน้าเอาใหม่ โอกาสที่จะได้ไปทัศนศึกษาไปดูงานเราไม่มีโอกาสนะลูกแต่ถ้าหุ่นยนต์เราชนะเมื่อไหร่ เราจะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปเมืองนอก และทีนี้ถ้าไปขอทุนให้เธอมันก็จะง่ายถึงแม้เธอเรียนไม่เก่งแต่เธอมีความสามารถด้านนี้เด็กชุดแรกๆที่ทำคือไปเรียนช่างหมดเลยเด็กก็ได้ไปในทิศทางที่เขาชอบ เราไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาในโรงเรียนใหญ่ๆสถาบันใหญ่ๆเด็กเยอะๆเราเป็นครูอยู่ที่ไหนเราก็เป็นครูนะครับอยู่โรงเรียนเล็กเราก็เป็นครู เราเนี่ย เราต้องมีใจว่า คุณอยากสอนเด็กไหมถ้าคุณอยากสอนเด็กคุณอยากให้เด็กได้ดีเด็กเขาก็คือเป็นคนหนึ่งในชุมชนเขาต้องเติบโตเป็นคนดีเป็นคนดีของชุมชนเป็นคนดีของสังคมและของประเทศชาติเราอยู่ที่ไหนเราก็ได้สอนเด็กเหมือนเดิม
เทียนเล่มหนึ่ง
ไม่จำเป็นต้องไปเลือกว่า
ทอแสง
เด็กจะเก่งไหมไม่เก่ง
สว่างกลางใจ
ขอให้เราอยากทำ
ส่งเส้นทาง
อยากสอนอยากให้ความรู้เขา
ชี้ว่าฝ่าความมืดมน
นี่คือความเป็นครูของ ครูไทยของแผ่นดิน
ครูเดินทางมาไกล หนักและเหนื่อยเพียงไหน มีพลังอดทนไม่ท้อใจ
ครูสืบศักดิ์ สวัสดิ์ 1 ใน 10 ครูต้นแบบโครงการ บีเจซี ครูไทยของแผ่นดิน ปี 2558 หนึ่งในความภาคภูมิใจของบริษัทเบอร์ลี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชน
คือครูผู้ส่งความรู้ คือครูผู้ทรงคุณธรรม ครูผู้ยิ่งใหญ่ในใจคน คือครูของแผ่นดิน